สวัสดีครับ เกรียนบอลไทย Update วันนี้จะมาเล่ากันถึงเรื่องของไทยลีก สอง ครับ ไทยลีก สอง นี่โอ้โหบอกเลยว่านัดสุดท้ายเนี่ยสนุกทั้งหัวตารางทั้งท้ายตารางเลยนะครับอ่ะไล่เรียงกันอย่างนี้แล้วกัน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าว่ากันตรงๆก็คือแชมป์ของไทยลีกหนึ่งนะครับและรองแชมป์เนี่ย ที่เป็นตำแหน่งที่จะการันตีขึ้นไทยลีกหนึ่งแบบแบบอัตโนมัตินะครับยังไม่ confirm เต็มที่นะครับยังไม่ confirm มีลุ้นด้วยกันสามทีมก็คือทางด้านของอ่าชลบุรีนะครับแล้วก็มีแพร่ นะครับแล้วก็อยุธยานะครับโดยชลบุรีเนี่ยถือว่าเป็นทีมที่น่าจะได้เปรียบที่สุดเพราะว่าอาออกไปเยือนสุพรรณที่ตกชั้นไปแล้วแล้วก็นัดสุดท้ายเนี่ยแค่ไม่แพ้นะครับไม่แพ้สุพรรณก็จะการันตีคว้าตั๋วขึ้นทีหนึ่งแบบอัตโนมัติเลยทันทีนะครับส่วนแพร่ยูไนเต็ดเนี่ย อันดับแรกครับต้องบุกไปชนะเชียงใหม่ยูไนเต็ดก่อนนะครับจากนั้นเนี่ยลุ้นให้อยุธยาไม่ชนะหรือชนะไม่เยอะนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแพร่และอยุธยาเนี่ยครับแต้มเท่ากัน head to head ก็เท่ากันดังนั้นด้วยตามกฎนะครับก็ต้องวัดกันที่ประตูได้เสียซึ่งทางอยุธยาเนี่ยเขาเรียกว่ามีประตูได้เสียที่แบบด้อยกว่าหลายลูกเลยนะครับก็ต้องลุ้นครับแพร่อาจจะได้เปรียบมากขึ้นนะครับส่วนอยุธยาครับถ้าเกิดอยากจะ ขึ้นนะครับก็อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะครับหมายถึงขึ้นออโต้นะอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยเพราะว่าคู่แข่งเขาเนี่ยก็คือบางกอก เอฟ ซี ซึ่งบางกอก เอฟ ซี เนี่ย ต้องการชัยชนะเพื่อลุ้นโควต้าเพลย์ออฟเหมือนกันนะครับก็อย่างที่บอกครับอยุธยาถ้าอยากเลื่อนชั้นแบบอัตโนมัติเนี่ยก็ต้องอชนะก่อนนะครับแล้วลุ้นให้แพร่ไม่ชนะก็จะขึ้นแบบออโต้เช่นกันนะครับ ส่วนโควต้าเพลย์ออฟเนี่ยตอนนี้เนี่ยชัวร์ๆแล้วสองทีมนะครับก็คือทางด้านของ กาญจนบุรี Power เอฟ ซี แล้วก็ทางด้านมหาสารคามนะครับซึ่งมหาสารคามเนี่ยครับแข่งครบไปแล้วเพราะว่านัดสุดท้ายเนี่ยจริงๆต้องเจอกับปราการเพียงแต่ว่าแมตช์ก็ยกเลิกไปนะครับก็ถือว่าแข่งครบตามโปรแกรมดังนั้นเหลืออีกแค่หนึ่งโควต้าเท่านั้นซึ่งต้องแย่งกันทั้งหมดสามทีมด้วยกันก็คือเริ่มจากลำปางครับลำปางเนี่ยนัดสุดท้ายครับถ้าเขาชนะกาญจนบุรีได้เนี่ยก็จะกอดคอกันเข้าไปเพลย์ออฟทันทีเลยแต่ถ้าไม่ชนะขึ้นมาก็ต้องลุ้นให้เกษตรศาสตร์แล้วก็บางกอก เอฟ ซี ไม่ชนะทั้งคู่นะครับส่วนเกษตรศาสตร์ครับนัดล่าสุดนี่ต้องบอกว่าน่าสงสารครับโอ้โห เ, เกือบจะได้ประตูในช่วงทดเจ็บแล้วแต่ว่าโดนปฏิเสธไปซะก่อนนะครับเพราะว่าล้ำหน้านะครับก็นัดสุดท้ายครับทำให้พวกเขาต้องออกไปเอาชนะนครศรีเท่านั้นนะครับแล้วก็ลุ้นให้ลำปางไม่ชนะก็จะการตีเข้าไปเล่นเพลย์ออฟทันทีนะครับ ส่วนบางกอก เอฟ ซี อันเนี้ยเหนื่อยเหนื่อยเพราะว่าอันดับแรกครับต้องบุกไปเอาชนะอยุธยาซึ่งอยุธยาอย่างที่บอกเมื่อกี้ครับเป็นทีมที่ยังต้องการเลื่อนชั้นแบบอัตโนมัติอยู่นะครับ ก็เลยต้องลุ้นหนักนะครับพอชนะอยุธยาไม่พอครับต้องลุ้นให้ลำปางและเกษตรไม่ชนะทั้งคู่เพราะว่าต่อให้แต้มเท่ากันนะครับชนะเท่ากันเนี่ยสมมติ เกษตรชนะแล้วก็ลำปางชนะด้วยเนี่ยก็จะ ตกนะครับเพราะว่าเกษตรเนี่ย head to head ดีกว่าก็เกษตรจะได้ play off แทนนะครับอันนี้ก็ต้องลุ้นกันสนุกเลยสำหรับโควต้า แชมป์นะครับโควต้าอัตโนมัตินะครับลุ้นเลื่อนชั้นอัตโนมัติแล้วก็โควต้าลุ้น play off ส่วนโซนตกชั้นอันนี้โอ้โหบอกเลยว่ายุบยับครับสนุกไม่แพ้กันเลยครับตอนนี้เนี่ยที่จองตั๋วเรียบร้อยแล้วก็คือสุพรรณบุรีนะครับอีกทีมก็ปราการเนาะอันนี้ก็เป็นที่ทราบกันนะครับก็มีการแบบถอนทีมอะไรอย่างนี้ครับ ส่วนโควต้าอีกทีมหนึ่งเนี่ยตอนนี้เนี่ยมีลุ้นกันอยู่สามทีมด้วยกันครับซึ่งก็คือมีชัยนาทมีตราด เอฟ ซี แล้วก็พัทยายูไนเต็ดนะครับซึ่งถ้าดูจากตามตารางนะก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยชัยนาทได้เปรียบเนาะเพราะว่าคะแนนเยอะสุดคือนัดสุดท้ายครับถ้าเขาไม่ไปเยือนเทโรครับถ้าเขาไม่แพ้เนี่ยก็การันตีครับอยู่ต่อแน่ๆนะครับหรือไม่ก็ลุ้นให้ตราดหรือพัทยาเนี่ยทีมใดทีมหนึ่งก็ได้ครับไม่ชนะในนัดสุดท้ายก็การันตีครับที่ พวกเขาจะ อยู่ต่อในปีหน้าแต่ถ้าเกิดแพ้ขึ้นมาครับถ้าเกิดชัยนาทแพ้ เทโรขึ้นมานี่เรียกว่างานเข้าเลยครับเพราะว่าถ้าเกิดตราดแล้วก็พัทยาชนะด้วยเนี่ย ก็ต้องมาคิดมินิลีกกันสามทีมซึ่งพอคิดมินิลีกแล้วเนี่ยปรากฏว่าชัยนาทจะตกชั้นเพราะว่ามีมินิลีกแย่สุดโอ้โหแบบว่าพลิกกลับเลยครับซึ่งตราดเนี่ยก็ต้องบอกว่าได้เปรียบสุดๆครับเพราะว่า นัดสุดท้ายถ้าไปชนะจันทบุรีได้เนี่ยก็การันตีว่าได้อยู่ T2 ต่อไปแน่นอนเพราะว่าต่อให้พัทยาเนี่ยชนะก็ก็ไม่มีผลครับเพราะว่า head to head ทางด้านตราดดีกว่าแต่ถ้าเกิดเสมอหรือแพ้นะครับก็ต้องลุ้นให้พัทยาเสมอหรือแพ้เหมือนกันก็ เรียกว่าให้แต้มเท่ากันนะครับทางด้านตราดก็จะอยู่รอดต่อไปส่วนพัทยาครับอันดับแรกต้องชนะศรีสะเกษก่อนครับถ้าอยากอยู่ต่อแล้วก็ลุ้นให้ตราดไม่ชนะหรือว่าถ้าเกิดเสมอเนี่ยก็ต้องลุ้นให้ตราดแพ้นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับ head to head เขาด้อยกว่านะครับต้องชนะด้วยแต้มที่เหนือกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับหรืออีกกรณีหนึ่งครับก็คือพัทยาต้องชนะครับแล้วก็ลุ้นให้ชัยนาทแพ้แล้วก็จะทำให้พวกเขาอยู่ต่อด้วยกฎเขาเรียกกฎ head to head นะครับเพราะว่าผลงานในการเจอกันระหว่างพัทยาและก็ชัยนาทเนี่ยทางด้านพัทยาทำได้ดีกว่าคือฟังแล้วเขาเรียกว่าในโซนตกชั้นนะมันอาจจะมีความ อ่า if else เยอะหน่อยนะครับแบบประมาณว่าเฮ้ยถ้าอย่างง้นไม่อย่างนี้อะไรเงี้ยเยอะๆหน่อยอย่างเงี้ยอันนี้ก็ลองลองฟังอีกรอบเนาะแล้วทำความเข้าใจดูอีกทีนึงแล้วก็อาจจะเปิดตารางคะแนนประกอบด้วยนะครับก็อาจจะช่วยให้เข้าใจมากขึ้นแต่ว่าเล่าให้ฟังคร่าวๆประมาณนี้กันเพื่อว่าเป็นแบบเขาเรียกเป็นข้อมูลเนาะ เผื่อว่าเดี๋ยวดูนัดสุดท้ายเนี่ยจะได้แบบสนุกสนานมากยิ่งขึ้น จะรู้ว่าเฮ้ยเกมนี้เป็นยังไงเฮ้ยมันลุ้นอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดอัปเดตเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกทีกันสำหรับวันนี้เกรียนบอลไทย Update ลาไปก่อนสวัสดีครับ